สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการใช้เครื่องคิดเลขหาผลลัพธ์นะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 30 แบบฝึกหัด 2.6 ข้อ 1 แสดงวิธีหาจำนวนที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมโดยใช้เครื่องคิดเลข ข้อ 1 นะคะ มีโจทย์มาให้ 56,950 บวกด้วยจำนวนใดเท่ากับ 121,635 จากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ เราก็จะได้จำนวนที่อยู่ในสี่เหลี่ยมโดยเราจะต้องนำผลลัพธ์ก็คือเท่าไหร่คะ 121,635 มาลบด้วย 56,950 ข้อ 1 นะคะ 121,635 ลบด้วย 56,950 เราก็จะได้คำตอบนะคะก็คือ 64,685 หลังจากที่เราใช้เครื่องคิดเลขกดแล้วนะคะ เราก็จะได้สี่เหลี่ยมก็จะแทนด้วย 64,685 ข้อ 1 ตอบ 64,685 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง ข้อ 2 จำนวนใดบวกด้วย 572,912 เท่ากับ 813,763 จากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ เราก็จะได้เราจะหาจำนวนในสี่เหลี่ยม เราก็จะต้องนำผลลัพธ์ก็คือเท่าไหร่คะ 813,763 นำมาลบด้วยตัวบวกก็คือเท่าไหร่คะ ลบด้วย 572,912 ข้อ 2 ตัวตั้ง 813,763 ลบด้วย 572,912 เราก็จะได้คำตอบก็คือ 240,851 หลังจากที่เรากดเครื่องคิดเลขแล้วนะคะ เราก็จะได้สี่เหลี่ยมแทนด้วย 240,851 ข้อ 2 ตอบ 240,851 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 3 จำนวนใดบวกด้วย 2,456,972 เท่ากับ 11,874,568 จากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ เราก็จะได้ว่าจำนวนที่อยู่ในสี่เหลี่ยม เราก็จะต้องนำผลลัพธ์มาเป็นตัวตั้งก็คือเท่าไหร่คะ 11,874,568 แล้วก็ต้องลบด้วยเท่าไหร่คะ ลบด้วยตัวบวกก็คือ ลบด้วย 2,456,972 ข้อ 3 ตัวตั้ง 11,874,568 ลบด้วย 2,456,972 เราก็จะได้คำตอบก็คือ 9,417,596 หลังจากที่เรากดเครื่องคิดเลขแล้วเราก็จะได้สี่เหลี่ยมแทนด้วย 9,417,596 ข้อ 3 ตอบ 9,417,596 เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการใช้เครื่องคิดเลขหาผลลัพธ์ที่คุณครูผึ้งมีมาฝากในวันนี้ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง